ครูเดียน่าดาวมาแล้วค่ะวันนี้วันเสาร์สบายๆนะคะมาเป็นกันแล้วค่ะ มาสร้างความสุขชีวิตดีๆเราสร้างได้ค่ะ วันนี้ ทุกคนนะมีที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นสบายสบายค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายเป็นไปได้เสมอนะคะเราต้องฝึกตัวเองนะคะให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ทำสมาธิไปด้วยนะคะเวลาที่เราว่างนะคะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทุกวันนะคะ เรา ต้อง นะคะเลิกนึกถึงอดีตนะคะอดีตทำให้อารมณ์เราหงุดหงิด นะ งอแงนะคะอดีตที่ ฉุดรั้งเราคืออดีตที่ ล้มเหลวผิดพลาดหรือใดๆก็ตามนะคะ พูด ทำให้รู้สึก อารมณ์ เวียงวีนนะคะ วันนี้ เราต้องมาเปลี่ยนตัวเองอยู่ในกับปัจจุบันนะคะ ครูเดียน่าหรือครูดาวเรืองนะคะอยู่ในเพจนะคะมาหลายปีนะคะแต่ครูก็ไม่กล้าพูดนะคะ ครูฝึกนะคะสามปีนะคะ จากมีปัญหาเรื่องครอบครัวปัญหาสุขภาพ ปัญหา คนรอบข้างนะที่ไม่โอเคนะคะไม่สนับสนุนเรานะคะเพราะ เรานะคะใจร้อนที่จะให้เขาเชื่อแบบเรานะคะเพราะครูเรียนเรื่อง ศาสตร์ เอ็น แอล พี และแรงดูดกฎจักรวาลนะคะ หลายครูบาอาจารย์นะคะครูก็ใจร้อนอยากให้เขาเชื่อเรา ชีวิตของเราก็อยากให้เขาเชื่อและดีขึ้นนะคะเร็วขึ้นทำให้เหมือนทำให้เราทุกข์นะคะพอเราทุกข์นะคะเราก็ไปดึงดูดความ ไม่ โอเคให้กับชีวิตนะคะไม่สบายใจนะคะสุขภาพร่างกายที่ ไม่ดีนะคะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาเพราะเรา นะคะเร่งผลลัพธ์นะคะ เราต้องไว้วางใจนะคะจักรวาลนะคะกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะทำงาน สองครั้งเสมอนะคะถ้ามองหาจะมองเห็นนะคะ เพราะทุกอย่างทุกสิ่งนะคะในโลกใบนี้นะคะ มีความ ส่งความปรารถนาต้องการหรือความการร้องขอแล้วก็ต้องมีความเชื่อและมองเห็นภาพความสำเร็จนะคะที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะแต่เราอย่าไปเร่งนะคะเราต้อง ไว้วางใจรู้ว่าเราสำเร็จแน่สำเร็จง่ายๆแต่สบายๆแต่เราไม่ต้องไปเร่งนะคะ เพราะเราจะได้ในสิ่งที่เรา คู่ควรเสมอนะคะเราต้องฝึกตัวเองให้ใจเย็น นะคะสงบร่มเย็นนะคะและเพิ่มพลังให้กับ ใจเราพลังชีวิตทุกวันด้วยทำสมาธินะคะ ครู เป็นคนคนหนึ่งที่ ตามหาความสำเร็จนะคะแต่ปีนี้ครูนะคะ มี ความ ในการตื่นรู้นะคะสำเร็จ นะคะด้วย การลงมือทำนะคะ และครูก็รู้ว่าครูสำเร็จ และตื่นรู้ได้ชีวิตใช้ชีวิตแบบขัดเกลานะคะ ก็เดินทางไปด้วยกันทำไปด้วยกันนะคะ ทุกคนเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ในโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงานนะคะ เราจะได้สิ่งที่เราคู่ควรนะคะ เราต้องวางสบายๆ วางแต่ต้องมือลงมือทำด้วยนะคะ วันนี้ ความสำเร็จง่ายๆ สบายๆ สมาธินะคะ สร้างความสุข สร้างความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ เหลือเฟือนะคะ ทุกๆด้านของชีวิต แต่เราต้องรู้วิธีและลงมือทำแบบมีวินัย ทำให้สอดคล้องนะคะ ทำทุกวันนะคะ และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ทุกคนสำเร็จได้ ครูสำเร็จได้ ทุกคนสำเร็จได้ด้วยรัก